พี่ปลอมตัวหลายคนทั้งเมืองจำได้วะผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน กูยังไม่ได้พูดเชี่ยอะไรเลย มันจำได้จากหนวดปะวะ เชี่ยเริ่มง่วงว่ะ
ไปนู่นไปนู่น
ให้เอาให้หยองให้หยองให้หยองเพื่อนให้หยอง
เมื่อกี้ผมผมดีว่าอะไรอีเหี้ยหรือสักอย่างวะ อุทาน
อุทาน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  โอ้ยมีคนมีคนมีคน
เอาป่ะเนียนเดินขึ้นชั้นเอาป่ะ
เอาดิ เอาดิ
ก็นั่นแหละค่าเหล็กค่อยเก็บไว้ก่อนค่อยมาทีเดียว เอาโอเคห้าถุงนะ
อย่าบอกนะอีสำเพ็งไอ้เฮียแม่งออกหมด สัตว์เอ้ย โอ้อีสัตว์อีสำเพ็งอีเฮีย กูมาตั้งไกล สรุปอดแดก แม้กระทั่งหมาก็ไม่ได้แดกไอ้เฮีย โอ้รถแม่งเลยสัตว์ เริ่มบอดละ ขโมยรถฟ้าอีสำเพ็ง ไอ้เอาที่ที่มารถอะโอเคโอเคล็อกเลยล็อกเลย เฮียเดี๋ยวกูขโมยรถไฟเฮียอีสำเพ็ง แต่กูขี้ขโมยด้วยเฮียกูอย่างไวเมื่อกี้
เฮ้ยเหมือนเหมือนลำโบตามปะมันตาม
ตามตาม
โตตามเซโตตาม
มียาวนะ
เออเดี๋ยวยิงให้เดี๋ยวยิงให้ขับเลยขับเลยขับเลย
เฮียเดี๋ยวกูขโมยรถไปดิสัตว์อีสำเพ็งไอ้เฮียกูมากูไม่ได้ของกูได้รถก็ยังดี ไอ้แวนไอ้แวนอยู่ไหนวะไอ้แวนไอ้แวนเอาเฮียเซนโตไว้แวน เซนโตโน่แก๊งไหนวะพี่ขโมยวิชั่นได้มาพี่ขโมยวิชั่นได้มา ไม่กูขโมยวิชั่นได้มา กูปล้นวิชั่นได้มาเออ ขโมยมา
ใครว่ามาจุดสิบหน่อย
พี่ขโมยมาได้เลยขโมยมาได้ไอ้แหวนขโมยวิชั่นมา
พี่เฉินพี่ฟังผม พี่พี่ทรมานพี่พี่ฟังผมพี่พี่
ต่อไปพี่พี่จะขายเหรอพี่ก๊อต
เออ
พี่ไม่ต้องใช้พี่พี่พี่ทรมานพวกมันพี่ฟังผม
เออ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 
พี่เฉิน สุดท้ายแล้วใช้ใช้ใช้ไปไม่ได้อะไรพี่
เออได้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 มันไล่ไม่มันไล่ตามกูไอ้สัตว์
ตามอยู่ไหมไม่ตามตามอยู่ไหม
ตามตามตามกำลังเข้าเมืองตามอยู่
ตรงไหนอ่าผมอยู่ไฮเวย์เข้าเมือง
เอ่อ ไฮเวย์กำลังเข้าเมืองตรงตรงหน้าคุกอะตรงคุกอะตรงคุกอะตรงคุกอะ
ผมตัดยางให้ได้ ตัดยางให้ได้ อ่าเออเอองั้นตรงมางั้นตรงมาผมตัดยางให้
เออเออได้ตรงอยู่ตรงอยู่พี่ขับวิชั่นมันขับเซนโตนะ
เออ เออโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอเคโอเค เออหลุดแล้วแวนทางนี้หลุดแล้วหลุดแล้วไอ้แวนชนได้แวนชนได้หลุดแล้วเออหลุดแล้วหลุดแล้ว
เห็นนะ จุกได้จุกได้ เออเออเออ
จะซวยแทนนะบอกก่อนแต่พี่เอาวิชั่นไปเลย
ไม่ซ้อนนะไม่ซ้อนไม่ซ้อนไม่ซ้อน
ตามอยู่ไกลๆ
เฮ้ยแวนมีพวกมันมาอีก
กูรอเจ็บมา
พี่
ไอ้เหี้ย
มันต้องการพี่มันต้องการพี่มันไม่ต้องการผมพี่เอาให้หลุด
เออได้ได้ได้เพราะมันมามามาเพิ่มอีกมาเพิ่มอีก
โคตรซิ่งเลยว่ะเราอ่ะ
อ่ะ ตามไป
ทะลึ่งจัดไอ้เหี้ยจอดไม่รับ
<laughs> เออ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  ฉันเล่นชิบหายเลยเหี้ย
เออ ไม่ตั้งใจกูนึกว่ามึงจะจะจะเข้าไปเอาในตู้ทะลึ่งขึ้นรถ
ก็เห็นมันเข้าตู้ไอ้ไอ้เหี้ยกูก็เซ็งไอ้เหี้ยอดอดละเก่าไม่ได้เหี้ยละกู
เออ โอ้ยเนี่ยอันนี้ดอกใหญ่เลยดอกเนี้ยดอกใหญ่เลย
พี่เฉิน
ว่าว่าว่า
ยังพี่ เฮียผมเกือบโดนพวกมัน
ไอ้เหี้ยมันตามกูไม่สุดไม่เลิกเลยแวน
ผมขัดให้ได้พี่พี่อยู่ไหนพี่ไอ้นี่เรื่อยๆ เอาแบบว่า
สบายเหรอใหญ่
ทางตรงแล้วค่อยกดวอเดี๋ยวเดี๋ยวทางเลี้ยวมันไอ้นี่มันมันมันแหกโค้ง ผมอยู่แรงเขียวนะพี่ผมอยู่แรงเขียวนะตอนนี้
กำลังผ่านแลเขียว
อยู่ไหนผมแล้วแต่ยังให้ พี่ลงไหลผมอยู่ลงไหล
กำลังเอ่อไปทางไอ้ร้านเสื้อผ้าลายเขียว
โอเคเดี๋ยวผมตัดยางให้งั้นอ่ะผมอยู่ใกล้ มามา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วรถรถตามหลังคันหนึ่งไปเห็นปะ
จุกได้อยู่จุกได้อยู่ห่างๆเลย
เฮ้ยตามสองแก๊งเลยเฮีย ไม่เหรอวะไม่ไม่ไม่ตามไม่ตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ย
เอาดี
NTR มันขับตามทำเหี้ยอะไรวะ
ไอ้แพมตามไม่เลิกเลยสัตว์
วันมันไป พี่โอ้โหพี่เยอะเยอะไอสัตว์มีเขียดอีกผมเอารถประมูลได้ทางแก๊งอ่ะ
ไอ้เหี้ย นี่กูแม่นจังวะไอ้ช็อตนี้ ไอ้แหวนมาเพี้ยวเลยไอ้เหี้ย
แตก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 จีที่แตก
ตัวใครตัวมันไหมพี่พี่เฉินเจอกัน เจอกัน
โอ้โห เช็ดแม่
โอ้เสียงปืนกลางเมืองลั่นจัดอะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ปืนกลางเมืองลั่นจัดเมื่อกี้
เฮีย
ไอ้ ไอ้เห็ดลงน้ำนะ
โอ้อยู่
ไอ้เห็ดลงน้ำ
เหี้ยเออ
ไอ้เห็ดลงน้ำลงน้ำบ่อไหนก็ได้ขอสักบ่อ
ไอ้เหี้ย
แม่กูเยอะเลยเฮียโอ้ยสัตว์
บอกไว้บอกไว้บอกไว้
พ่อมึงอะกี่ชีวิตวะน่ะ โอ้โห เหี้ยแม่ กูจะไม่สวย
ตกแล้ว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 
โอ้โห เหี้ยแม่โคตรเยอะเลยเฮีย
จะพังแล้วจะพังแล้วจะ
เบิร์นกรอบเบิร์นกรอบ
ลวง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 
ลงเล่นได้ไหมลงเล่นลงเล่นมึงลง
ลงแล้วลงแล้วลงแล้วลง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 เล่น
เหี้ยแม่โคตรเยอะเลยเฮีย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยขึ้นวิชั่นคนนึง วิชั่นไม่ได้ล็อก
เล่นไหนเล่นไหนเล่นแทนไหนเล่นแทนไหนเล่นแทนเล่นแทน
เฮียละกู
ข้างปล่อยไปเลย
เย็นเบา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 
กดขาดไปเลยกดขาดไปเลย
เล่นให้เล่นให้พี่
เฮียขึ้นรถคันไหนได้วะ หวยไม่มีทาง
เอาเรื่องแล้ว
อย่าโดนหัวนะ อย่าเพิ่งโดนหัวขอร้องสวย
เอ้ากูโดนเอ้ากูโดนตำรวจยิง
อ่ะ
ตำรวจยิงไหมอ่ะ
ไปยิงเพื่อ
ขอขอขอศพได้ไหมครับ
ขโมยรถ
ศพแหละครับโจรผมผมโดนขโมยรถอ่ะ
ต้องขออภัยนะครับ
มันมันต้องขอศพอะครับ
ให้โจรไปดิเอ้ยให้ตำรวจไปดิถ้าเขาเป็นโจร
ครับ
ให้ตำรวจไปให้ตำรวจไป
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
อันนี้ขโมยรถนะเราแจ้งความแล้วใช่ไหมครับ
ขโมยรถครับขโมยรถ
แจ้งความยังเลย
โคตรเยอะเลย
ไปไปดำเนินการ
ไม่ได้แจ้งความไม่ได้แจ้งความ
เฮียเมื่อกี้ที่โคตรเอาไปหิ
เขาไม่ได้อ๋อเขาประกาศทวิตใช่ไหม ไม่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 พี่ได้ศพคนปล้นมาแล้ว ใช่ครับใช่ ไม่เอาไปส่งโรงพยาบาลเหรอ
ส่งส่งส่งโรงพยาบาลเลยพี่ซิโร่เขาไม่ได้แจ้งความ
อ๋อเขาไม่ได้แจ้งเหรอ
โพสทวิตไปเหรอครับ
อ๋อวันวันวันหลังถ้ารถหลุดรบกวนมาแจ้งที่สอนอด้วยนะครับ
เออพี่ซีโร่มันมันไล่ต่อเนื่องมามั้งพี่
อ๋อโอเคโอเคโอเคเดี๋ยวพี่เอาเขาไปส่งโรงพยาบาลก่อนงั้นอ่ะเพราะว่าตอนแรกนึกว่าส่งคดีมา
โอเคครับ
ว่าจบไปสวย งานเนี้ยเหม็นขี้
งั้นงั้นพี่ส่งโรงพยาบาลเลยนะงั้นอ่ะ
งานเนี้ยโดนตีคู่รูขี้แน่เฮีย ลูปนรกผ่านตะไคมาหากูแล้ว กูจะออกทางไหนนี่เนี่ยปัญหาเนี่ยเฮียปีโป้ไม่ได้สัตว์ หัวหนักหัวหนักแน่ แม่งล้อมโรงพยาบาลเลยเฮีย ยาว
พี่อยู่โรงพยาบาลแล้วพี่อยู่โรงพยาบาลแล้ว
ยาวใช่
ขอฝากหน่อยครับ
มาแล้วไอ้เฮียพวกมันบ้าด้วยเผื่อแม่งเอากูในโรงพยาบาลเลยมั้งกูว่า คนเรียกดุกก่อนไอ้เหี้ย
ของดี
อย่าดูเยอะล่ะเดี๋ยวดีดโอเคปะ
พี่หมอคนนี้ชื่ออะไรเฮ้ย
เอาแล้วคิดทางออกก่อนเลยกู เหี้ยหาทางออกก่อนเลยสัตว์ หมอครับผม มีมีครับมี
พี่โบพี่คมไม่อยู่
แสดงบัตรเก่ง
พี่คมน่าจะเหม่อนะ
เหม่อเหรอ
ใช่
อันนี้ครับ
เหม่อตาย
เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋ออ๋อพี่คม
เอ้ยผมไปโผล่ที่อื่นได้เปล่าวะผมไปออกที่อื่นได้ปะ
ไม่ไม่ไม่ได้พี่ต้องเป็นกรณีเคสอุ้มเท่านั้นสอง
โอเคโอเคโอเคขอบครับ
ชูบี้คนนี้ใครเนี่ยที่มายืนอยู่บนโหนนะหมออะไรอ่ะ
เอา
ไอ้เหี้ย
ก็แบบนี้แหละ
มันให้กูออกจากโรงพยาบาลแล้วมันดักรอโรงพยาบาลเลย
อันนี้คือวัยรุ่นแก๊งเตอร์หรือเปล่าเนี่ยพี่
เดี๋ยวค่อยคุยกันเดี๋ยวค่อยคุยกันไอ้เหี้ยไปกูออกโรงพยาบาลแล้วมันดักมันดักหมดแล้วไอ้เหี้ย
พี่โพสที่ว่าใช่ปะไม่ใช่พี่หมายถึงใครเมื่อกี้
พี่จะได้อยู่โดนไหนบาร์แน่
มันมันมันล้อมโรงพยาบาลเลย ออกไม่ได้ เหี้ยแล้วไง
ผมคู่ไปแล้วพี่ผมคู่ไปแล้วผมคู่ไปแล้วเดี๋ยวรอก่อน
รอข้างเตียงโรงพยาบาลลบ ปีโป้ปีโป้ไปละ เฮ้ยไอ้ก๊อตแต่พี่มีปฏิบัติการไร้เงา มึงรอดูกู
อะไรอะพี่ทำอะไรอะ
ตัวระบมลำมะ
หมอครับศัลยกรรมครับ
ศัลยกรรมใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ๋อได้ครับ
มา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 
จะเอากดเงินมาหรือยังครับหนึ่งแสน กดเงินมาแล้วใช่ไหมหนึ่งแสน
ก่อนแล้วว่าไง
แว่แว่ เขียวนั่นอีกคนนึงพี่
เจิน ตอนนี้มันไม่ใช่ OVER ที่ดักพี่นะเว้ยมันเป็น NTR เว้ย
โคตรเท่อะ
โอ้โห
ใช่เพราะ OVER อยู่นี้หนึ่งหนึ่งโต
โอ้โห
เออตอนนี้ OVER ไม่เอาแล้ว
เย็นแม่
แค้นแล้วไอ้เหี้ย
เย็นแม่
ดิว่า
ยังหลุดพ้นจากกลุ่มอากออีดาให้ได้
เพิ่งตื่นต้องเข้าเวรถึงตีสี่
ดูบ้านแบบ
แองเต้นบีบอยผมไหมพี่
เข้ามาทำไมกันนี้
มาแล้ว เสียส่งพี่แม่งได้จัด
ใครนะ พี่ไปได้พี่
แม่
ขอบละมึง
ครับ
มันมีอีกเวนึงไอพร
มันมันอยู่ข้างเลยพี่ตัวเนียน
ไอพรฟังนะ อันนี้แผนคือแบบเฉลียวฉลาด
ครับ
ปลอมตัวไปปล้น NTR ที่มันกำลังทำงานอยู่ แล้วตรงเนี้ยมันจะหายไปหมดเลย
คุณหมอครับคนนี้เขาเป็นอะไรเขาไม่ได้ป่วย
แล้วผมโดนแทนถูกไหม
ทำไมเขาเดินอยู่ในโรงพยาบาล
มึงไม่ต้องลงจากรถ อย่างเดียว
จริงเหรอ
ผมเดิน
ผมไปเยี่ยมเพื่อนเขาเปล่าพี่พี่แบร์
ห้าร้อยโลอยู่
คม ไม่ไม่ถ้าเกิดว่ามันถ้าเกิดพี่เฉินออกจากโรงพยาบาล
พี่ก็ได้ชั่งน้ำหนักเนี่ย
ได้ได้โอเค
จะแห่โรงพยาบาลออกไป
หมอดูให้เขาหน่อย
เห็นแม่ ไม่กูไม่กูไปไหนเลยเห็นแม่เอ้ย
เอโจมึงบอกให้ โจรถมาคืนแล้วก็แลกแลกกับให้เขารอดแล้วก็เพื่อนเขาไปว่าเราอะ
โอ้ย
ครับขอ เอ็ม แปด คืนได้ไหมครับแล้วเดี๋ยวผมให้เพื่อนที่อยู่นอนอยู่ในห้องนอนผมอะให้คืนนะพี่
โอ้ยเอ้ย
ตกลง ยกมือก็ได้ครับถ้าพี่ไม่อยากพูด
ไม่มึงเรียกโจรว่าพี่ทำไมกูงง กูบอกมันให้มันเอาให้มันเอารถขึ้นมาแล้วก็เพื่อนไปแล้วก็มันก็
มึงแค่เอารถขึ้นมาแล้วมึงเอาเพื่อนมึงไปแล้วพวกกูจะจบ ไม่ อันนี้คือไม่ อ่า
เฮ้ยอันนี้เขาทำอะไรอ่ะ
ไอ้นี่คือมัน มันทำภาษาใบ้
บอกครับเขาสติดีวะครับพี่คนเนี้ย
เอ็มไอ
ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเต็ม
เขาไปหาเพื่อนเขาเลยป่ะง่ายกว่าป่ะ
เออใช่
ไม่ก็
เฮ้ยงั้นเดี๋ยวกูยอมโดนแบ็คลิสต์คนเดียว
คนเดียวนะที่ที่เหลือออกนะพี่แบร์คนเดียวนะ
เอาดิพี่แบร์เอาดิพี่แบร์เอาดิ
เออพี่
เอาเลยเอาแม่งเลย
โอ้ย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 
มันเอาไอ้มาฮึม
ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นพี่
แหละพี่แบร์เอามันคาโรงพยาบาลไปเลยพี่
รถจะหลังโรงพยาบาลรถจะหลังโรงพยาบาล
ไม่ไม่กระเรียนของใครจอดหลังโรงพยาบาลหรือเปล่าเขาไปเพื่อนให้หน่อย
มึงปิดมึงปิดทางประตูออกดิไม่น้อยมันออก
เออ
มันมีคนไข้คนอื่น
นะคะ
ไม่มีคนไข้คนอื่น
ได้ยอมโดนแบล็คลิสต์เลยยอมโดนแบล็คลิสต์เลย
คนไข้คนอื่นนะคะ
เพื่อนช่วยเพื่อนช่วยเดี๋ยวอันนี้อันนี้อันนี้ก็โดนอันนี้ก็โดนแม็กซ์
เพื่อนเล่นมาโดนคนอื่นพี่
พี่มัน
ไอ้หัวเขียวไอ้หัวเขียวพวกมันไอ้หัวเขียว
เอาไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเม็กซิกันนะ
ขอโทษนะคะคนไข้
หัวเขียวพวกมัน
เม็กซิกัน
ใจเย็นครับโดนคนไข้
ยำตัวแบบนี้เลยพี่
ไอ้เหี้ยบอกได้เป็นแรปเปอร์แล้วมึง
โดนนะพี่
ไหนๆก็โดนแล้วแบร์
เราโดนคนอื่น
ไหนก็โดนแล้วพี่ไหนก็โดนแล้วเรื่องสุดเลยพี่
เลยเหรอ
เอากูเอาไว้หมดในโรงพยาบาลเนี่ยเอาใครใครขวางที่ใครหมดอะเอา
มีอย่างหนึ่ง
ขวางทางเขา
ทำอะไรพี่
นี่ดิ
ไล่ยิงพวกมันรอบๆได้ปะ
ไปจอดเปิดประตูไม่ได้
ไปจอดรอรถเข็นแล้ว
ประกาศหน่อยประกาศหน่อยประกาศหน่อย
เอาปืนยิงเลยนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
นั่นแหละ
ไหนวะ
นั่นแหละทุบเลยทุบเลย
ออกมาสิหลบสิหลบสิหลบหลบ
เฮ้
เว้ย
เบ้
เว้
พี่แบเอามันพี่เอ้ยหมอตาย
โอ้โหหมอตายด้วย
อุ้ยตีหมอตายเลยเหรอเสียใจ
ระเบิดเกินตาแบะ
โอ้มีภาพไหมนี่
เต็มหม่อมอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ถ่ายไว้ให้หมด
แกเอาสุดไม่สดเลย
เหี้ยกูเหนื่อยแล้วเนี่ยมึงยอมมากดี
โอ้ยคุณคุณจะหนีก็อย่าให้มันมามาโดนคนอื่นเลยค่ะ
เอออย่าหนีมันโดนคนอื่น
มา
พี่ชาย
มันเดือดร้อนคนอื่นเนี่ยเห็นไหม
ตำรวจตำรวจ
ตำรวจจับหน่อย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 ได้ไหม
โทษครับ
เฮ้ย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทำรายการทำรายการทำรายการ
รถจอดหลังโรงพยาบาลไม่ได้หรอก
ไหนคนไหน
แม่กูจะเข้าไปช่วยมันไม่มันมันมีคนอยู่
NTR ค่ะพี่พี่แคท N N T R
ใช่ใช่ใช่
หมอตายด้วย
เราได้นี่ไว้ไหม
ใครชุบไปกาเซียเลย
พรว่าไง
รถเลยนะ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 
เราก็จะออกไม่ได้นะเว้ย
รถอะไร
ใครอันนี้มาทำไม
ส่งส่งส่งไอ้นี่ให้หน่อยส่งส่ง
ไม่แล้วเราจะทำยังไงมันดักแผนแผนที่พี่ก๊อฟบอกก็น่าสนใจ
ที่เขา ยังยัง
ทำอะไรนะพวกมา
ไอ้เมื่อกี้ทำรายการ
ใครทำอะไรกันเมื่อกี้
น่าสนใจแต่
หมอหมอหมอส่ง
เอ้ยมันย่อหลังโรงพยาบาล
มึงฟังกูด้วยมึงต้องไม่พลาดแล้วมึงกดไอ้เหี้ยนั้นไว้แล้วมึงก็มีคนไปสองคนใช่ปะไอ้เหี้ยจอนมีลงไปตี
ไม่ฮะ
ก็ดูสถานการณ์ถ้าเกิดว่ามันมันมีวอลหรือว่ามันพยายามเรียกกดจีเรียกเพื่อนมึงนับวิเลยว่าตรงนั้นน่ะจากโรงพยาบาลกลางไปถึงจุด
อะไรเนี่ย
มันเท่าไหร่ควรจะออกตอนไหน
ไม่ไม่มีเม็ดไม่ค่อยมีเม็ด
มันดึงไม่หมดแน่มึงเชื่อกู
วาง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 
กูรู้ตอนเช้ามันน้องไอ้เด็กกูเอาเองตอนเช้าอ่ะไอ้เหี้ยมันไม่เคยโดนแบบว่าคุมหัวเหยียบสิบสองชั่วโมงไง
เฮียถ้ากูได้ยาวิ่งสักอันนะ
คนไข้ครับบักหรือเปล่าอ่ะ
นี่คือรถมันเด้ให้มันเอาไอ้บาร์มาคืนแล้วคือรถมันไปแล้วก็ไปขโมยรถมันใหม่ยากเลย
มันเพิ่มไม่ได้แต่ว่ารวมทุกอย่าง
อะไรขึ้นจ้าน้องหมอ
ไปละกูรัดเดียวรัดเดียวไอ้นุกไม่ละเล่นนะ
ตำรวจพี่ตำรวจมาช่วยพี่แล้วพี่หลงไอพี่เฉิน
ไอ้เหี้ยมันไล่กูอีกแล้วไอ้เหี้ย มันไล่กูบ้าเลย
พี่แล้วคุยพี่แล้วพี่ออกไปแล้วคุยพี่แล้วตามพี่อยู่เต็มเลยเหี้ย
มาตามกูไปดงกล้วยเลยไอ้เหี้ย เหี้ยละกู ยุ่งละกู
ต้องลง
น่าฝืนอย่างนี้เลย
น้ำว่ะมันตามเยอะมาก
เออพยายามอยู่
ตามอยู่เนี่ยผมขับตามมันอยู่
เฮ้ย ไหนวะ โอ้โหย อีเหี้ยมาเลยสัตว์
ไว้มันกลัวรถไว้มันกลัวรถไว้
บัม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 จะมา
อย่าลืมล็อกรถนะอย่าลืมล็อกรถนะ
ล็อกรถด้วย
พี่ดักตัดจีเลื่อนมาแล้ว
เยี่ยมพี่เถิง
ต่อด้วยนะจะพังแล้ว
อันพี่
ขวยเอ้ยเดี๋ยวแป๊บเดียวจังวะ
เบิร์นได้นะเบิร์นเกาะได้เบิร์นเกาะได้นะเพื่อน
ไอ้รถติด
ไปไม่ได้แล้ว
ลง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 
โอ้ยฉัน
ล็อกรถด้วยเล่นคนหนึ่งล็อกรถด้วย
อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวก่อนใจเก่อน
ใครน่ะ
อุ้ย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 ตายโอ้โห
ไปไปบ้านปะ
นี่นี่เอา
เฮ้ย
เอารถไปคืนเขาเอารถไปคืนไว้แลนเขียว
เอาเอาไปคนนึงดิ
เอาไปให้เอาไปให้
ไอ้เหี้ยตัวมันจากนอนข้างเนี่ย มานอนท่าเนี่ยไอ้เหี้ยขยับไม่ได้ ไปเย็ดเลย ไม่ยางผมแตกยางหนึ่งครับรถรถผมหนีรถบีเอ็มมันไม่พ้นรถผมแตกยางถ้าแตกยางหนึ่งหนีหนีหนีมันไม่พ้นครับไม่ทัน
ให้เจ้ากดจีตรงเมื่อกี้นะ
สัตว์เลย
อะไรนะ
แม่งเหี้ยยาว ยาวแน่
ไม่กดจี
เอากูไปทรมานกับไอ้บาชัวร์กูโดนทรมานกับไอ้บาแน่หนัก
กดผิด
มันเอากูหนัก ไม่ไปคิดไม่เห็นว่าผมขโมยรถไอ้บาไอ้ไม่เห็นผมขโมยรถขโมยรถไอ้นุกแม็กลาเรน เฮ้ย
ปล้นหมดเลยนะโคตรสุดอ่ะ